สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ คนเม้น story ฉันโคตรดี โคตรคิดดีนะครับสำพอเขาดังเนาะไหมเอ้ยลูก อันนี้จากบอสนุนะเฮ็ดเพลงละ300,000ก็บ่เสียดายเงินดอก เพราะเห็นคุณค่า นะครับ บอสนุอันนี้คือเป็นการโพสต์นะเป็นการกล่าว ไว้ข้างต้นนะครับ ว่ามีเพลงเป็นของตัวเองขนาดตัวเองยังไม่อยากเอามาร้องไผเขาสิเอาไปเต้ยเนาะตลกเซาเฮ็ดมันบ่มีค่านะด้านใหม่พัชรีก็ไม่รีรอเลยนะครับ บอกเจ้าของบ่ร้องไผสิอยากร้องจะทำเพลงแต่ละครั้ง ไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อหลงอีหยางอยู่กับเฝ้าหันหัวกลับมาอย่าหลงตัวเองนะครับ ก็เลยตอบกลับมาแบบดุเดือดเลย <laughs> แต่เป็นการตอบกลับที่ดีนะ เพราะว่าใหม่พัชรีเนี่ยเขาเป็น นักร้องที่มีคุณภาพนะครับ เพลงแต่ละเพลงมีครูมีค่ายภูมิใจในผลงานที่ถูกสร้างขึ้นมาแต่ละเพลงทุกอย่างสร้างขึ้นไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เพลงเลือกคนอันนี้เรื่องจริงครับ เพลงเลือกคนนะถ้าเกิดคนเอามาร้องแล้วเพลงมันไม่ปังอ่ะสมมตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเสียงไม่ดีแต่เพลงดีเพลงนั้นปัง มันก็มีหลายอิริยาบถนะฮะแต่ก็ขึ้นอยู่กับนักร้องด้วยว่ามีคุณภาพขนาดไหนนะครับ ถ้านักร้องมีคุณภาพเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ถึงเพลงจะไม่ดีนักร้องคุณภาพเอามาร้องให้เสียงดี เอามาร้องให้เป็นเพลงที่ดี มันก็ปังได้มันก็ดีได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าเสียงนักร้องดีอยู่แล้วคุณภาพอยู่ที่ไหนก็เป็นคนคุณภาพนะฮะ นะครับภูมิใจในผลงานที่ถูกสร้างขึ้นมาแต่ละเพลงทุกอย่างสร้างขึ้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพลงเลือกคน คนเลือกเพลงบางคนไม่มีโอกาสที่จะได้ทำ พยายามแค่ไหนก็ไม่มีบางคนโอกาสมาอยู่ตรงหน้านะครับ คือหมายถึงว่ามากองอยู่ตรงหน้ากลับมองไม่เห็นค่าของมัน คนพวกนี้ตัดได้ตัดเด้ออย่าเอาไว้ พวกไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ต่อให้ทำดีแค่ไหนก็ไม่เห็นคุณค่าของคนอื่น พักค่านะจากใหม่พัชรีนะครับ พักเลยพักยาวๆเลยนะ คนพวกนี้คือไม่น่าสนับสนุนนะครับ จริงๆทำเพลงออกมาเนี่ยต่อให้เพลงจะดีหรือไม่ดี ต่อให้นักวิจารณ์จะมาวิจารณ์ว่าเพลงมันจะแบบออกมาเป็นแนวนู้นแนวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคนแต่งมีคุณค่า คนแต่งเพลงแล้วสื่อนะครับ ถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มีความหมายอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างใด คนร้องนะครับ ที่รับเพลงเอาไปร้อง ต้องเป็นคนที่มีคุณภาพในเรื่องของการร้องเพลงหนึ่งคือเสียงต้องได้นะครับสองคือต้องมีครูนะครับ หมายถึงว่ามีศาสตร์วิชาในการที่จะหยิบเพลงเขาไปร้องนะ ถ้าเกิดว่าร้องได้ร้องดีเนี่ยเพลงก็ออกมาปัง อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าร้องไม่ดีแต่ความหมายของเพลงดี เพลงก็ปังเขาถึงบอกไงครับว่าเพลงเลือกคนคนเลือกเพลงจริงไหมฮะ มันไม่ใช่ต้องเสียงร้องดีเสมอไปบางคนเสียงร้องไม่ดีก็ร้องได้แต่อยู่ที่ว่าเขาจะเอาหรือเปล่านะเขาจะเอาใจใส่กับ เพลงหรือศิลปินที่เขาแต่งให้หรือเปล่า อันนี้ก็สำคัญมากๆเลย ฉะนั้นอย่าเลือกนะครับนะบางคนก็บอกว่าเหนื่อยแทนแล้วย่านุมองผ่านบ้างก็ได้นะ คนไม่หวังดีมีเยอะสู้ๆจ้าเป็นกำลังใจให้เด้อถ้าความรู้สึกมันบ่ไหวพักก่อนค่อยๆเริ่มใหม่นะครับ มองข้ามก็ได้ปวดหัวนำกำลังใจนะบอสนุเดี๋ยวผมเต้ยเองครับจากแฟนคลับนะฮะ <laughs> เต้ยเองก็ดีเหมือนกันนะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้กับบอสนะครับจากแฟนคลับติดเพชรนะครับกำลังใจย่านุนะกำลังใจมาเต็มเลยนะครับ โอ้ยแต่ละมื้อร้อน 8,000 เรื่องปวดหัวนำยานุแห้งสู้ๆเป็นกำลังใจให้บอสทั้งสองนะครับถ้าเกิดเป็นกำลังใจให้บอสนุแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้บอสนกด้วยนะเพราะว่าเขามาคู่กันเป็นแพ็คคู่นะครับขายเป็นแพ็กเกจ <laughs> โอเคนะครับ ยกนิ้วให้เลยคักแท้ยารักเธอคือเก่าบอสนุหน้าแลนะคัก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 นะครับ ก็นะเฮงๆกันไปนะครับ อย่าไปอะไรมากมายนะ อย่าไปคิดมากนะบอสนุนะ แล้วก็จริงๆเนี่ยอยากจะบอกเลยนะครับว่ามันมีคนทำเพลงดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้วก็มีคนที่จะ พร้อมที่จะเอาเพลงเราไปก๊อปปี้ก็มีนะ มันมีหลายอย่างมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ แต่เราก็ต้องอยู่ในจุดของเราถูกไหมครับ ฉะนั้นก็จงจำไว้เสมอนะครับ อะไรก็แล้วแต่เนาะมันก็จะไม่ได้ดั่งใจเราทุกๆอย่างนะครับ แต่เราก็สามารถระบายได้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับศิลปินด้วยว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาเนาะถ้าเกิดว่าเขาเอาเขารักในสิ่งที่เราเลือกนะครับ ก็ถือว่า เขาให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ